بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึง สัญชาตญาณหรือลักษณะนิสัย ของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายพี่น้องซึ่งแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีเนี่ยล้วนแต่มีความนิสัยที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งคนที่เพศเดียวกันเนี่ยพี่น้องผู้ชายเหมือนกันเนี่ยยังนิสัยต่างกันเลย ผมเนี่ยเคยมีเพื่อนนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกจุกจิกนะพี่น้องนะก็จะถูกนะบอกว่านิสัยของคุณคนเนี้ยเหมือนกับสุภาพสตรี นะเวลาจะซื้อของเนี่ยซื้อยากพี่น้องเรียกได้ว่าต้องเดินให้ทั่วตลาดก่อนนะเขาเรียกเช็คราคาก่อนแต่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยเรื่องมากพี่น้องถูกใจก็ซื้อเลยแต่ผู้หญิงเนี่ยบางทีเขาจะมีการดูความละเอียดความละเมียดละไมเนี่ยที่มากกว่าก็เลยถูกเปรียบเทียบกับผู้ชายที่จุกจิกมั่งนะซักไซนะชอบหาอะไรที่ละเอียดก็จะบอกว่าเป็นนิสัยแบบผู้หญิง ในทางตรงกันข้ามเองผู้หญิงเองก็บางครั้งก็จะมีลักษณะนิสัยนะครับบางที มีความห้าวหาญนะ ความเรียบร้อยมันอาจจะมีลดลงไปบ้างแต่ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่พี่น้องอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไปเปลี่ยนแปลง ร่างกายนะหรือเป็นทำตัวเลียนแบบนะแต่ลักษณะนิสัยที่มันมีความแตกต่างกัน พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยมาตัดสินใจอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย นะแต่ละคนเนี่ย ก็ต้องแสดงเขาเรียกว่าความดีงามออกมา นำเสนอแต่คำดีงามบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับไม่เคยเจอ ผู้ชายคนนี้พูดคำหยาบเลย นะแม้กระทั่งคำด่าที่รุนแรงเนี่ยก็ไม่เคยมีแต่ถามว่ามารู้ได้ไงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ปากจัดด่าเก่ง ก็รู้ตอนแต่งงานนี่แหละไอตอนที่รู้จักกันใหม่ๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งแต่งงานกันใหม่ๆเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ผู้หญิงบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับตอนที่แต่งงานแรกๆก็มีความอายเกิดขึ้นแต่พออยู่ไปอยู่มาปรากฏว่าไอ้ที่อายมันก็เริ่มหายไปหมดแล้วเพราะว่าเริ่มคุ้นชินกันดังนั้นหลักการศาสนาเนี่ยนะทำยังไงล่ะครับที่เราจะพิสูจน์ ถึงรักแท้เราอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนเนี้ย สามีคนเนี้ยนะครับเป็นคนที่รักเราจริงนะหรือภรรยาของเราเนี่ยเป็นภรรยาที่รักเราจริงพี่น้องไม่ได้รักเราเพื่อประโยชน์อื่นหรือเพื่อหวังสิ่งอื่น นะเดี๋ยวนี้พี่น้องจะเห็นนะว่าไอตอน ที่เขาแต่งกันเนี่ยแม้กระทั่งดาราเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทรนด์เป็นแฟชั่นว่าจะได้สามีเป็นไฮโซ <laughs> ดาราเนี่ยจะคบกับไฮโซ ก็แปลกเหมือนกันพี่น้องผมก็ไม่รู้คำว่าไฮโซเนี่ยมันมีคำจำกัดความอย่างไรแต่ว่าพอไปสืบไปไม่ใช่สืบสิพอไปได้ข่าวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรวยนะครับทรัพย์สินนะบางคนก็ใช้คำว่าสะใภ้พันล้านมั่งสะใภ้หมื่นล้านมั่งนะก็เป็นความฝันของคนที่อยากจะมีความสุขสบายเรื่องของทรัพย์ในดุนยา พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับมีคำกล่าวหนึ่งที่เป็นชาวสลัฟที่เขากล่าวกันไว้ว่า หากว่าอยากจะรู้นะครับธาตุแท้ของคนที่เป็น สามีเนี่ย นะเอาภรรยาก่อนแล้วกัน ถ้าหากว่าจะรู้ธาตุแท้ของคนที่เป็นภรรยาของเราเนี่ย ให้เราดูตอนที่ เราเนี่ย ไม่มีตังค์นะเป็นคนที่ยากจนสตังค์น้อยหรือเกิดภาวะคับขันในชีวิต ให้ดูตรงนี้แหละพี่น้องว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะแสดงอาการที่เปลี่ยนไปหรือไม่ คนบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ตอนที่ธุรกิจรุ่งเรืองนะตอนที่ก่อนโควิดเนี่ย ก็ดีปกติเลยแต่พอเวลาบางเริ่มแย่ นะนาฟะกอก็ยังจ่ายแหละแต่มันไม่ได้จ่ายแบบมือเติบแบบสมัยก่อนสมัยก่อนจะซื้ออะไรเนี่ยเอาบัตรไปพี่น้องไปรูดเดี๋ยวนี้เอาบัตรไปเหมือนกันนะครับเอาบัตรไปอะไรไปเคลมนะเอาบัตรไปจ่ายหนี้ แต่เมื่อก่อนนี่รูดเอารูดเอาก็ได้ของกลับมา พอเวลาบางเริ่มแย่ลงบางทีอะไรนะรายได้น้อยลงเนี่ยเธอก็เริ่มตีตัวออกห่างนะถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เริ่มรวนนะพี่น้องเริ่มเครื่องสั่นเรื่องรวนละนะเหยียบคันเร่งไม่ค่อยขึ้นแล้วมีปัญหาแล้ว นั่นแสดงว่าผู้หญิงของภรรยาของเราเนี่ยอาจจะ มีอะไรที่แอบแฝงอยู่และธาตุแท้ของเธอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่สตังค์มากกว่า นะ คือถามว่าสตังค์มันก็สำคัญพี่น้องแต่สิ่งหนึ่งที่จะบ่งบอกได้เนี่ยก็คือการเห็นอกเห็นใจกัน พี่น้องครับ เรื่องราวก็เคยเกิดขึ้นกับสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะพูดถึงการรวมตัวกันเพื่อจะขอขึ้นนะเขาเรียกว่าเป็นค่าเลี้ยงดูเนี่ย นะแต่สิ่งหนึ่งที่บอกไปก็คือว่าแม้ว่าค่าเลี้ยงดูจะขึ้นหรืออาจจะไม่ให้ไม่ได้เนี่ยแต่สิ่งที่ให้ได้ก็คือเรื่องของศาสนาเนี่ยพี่น้องอันนี้มันสำคัญกว่าไหม คนคนหนึ่งที่สามารถจะสอนเรานำละหมาดให้กับเราบอกกับเรา ในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องศาสนาอันนี้สำคัญกว่าไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เลยนะพี่น้องอันนี้ไม่ให้เลยก็เป็นผิดเป็นบาปแต่ให้แต่อาจจะไม่ได้เยอะหรือมันสบายเหมือนสมัยก่อน อีกทางหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่าธาตุแท้ของผู้ชายเป็นยังไงหรือธาตุแท้ของคนที่เป็นสามีของเราเป็นยังไงเนี่ยก็ให้ดูตอนที่ภรรยาเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนพี่น้องนะพอภรรยาเริ่มไอกระแฮมกระแฮมเนี่ยสามีเริ่มวางโปรเจกต์แล้ววางโครงการแล้ว มันต้องมีโครงการอะไรมั่งหรือเปล่านะคือแต่จะแต่งงานใหม่หรือจะหาใหม่เนี่ยอันนี้อย่าเพิ่งไปรีบพี่น้องต้องดูแลกันก่อน ถ้าเสียไปแล้วเอานี่ไม่ว่ากัน นะแต่ไม่ใช่ไอ้ช่วงที่เธอกำลังเจ็บป่วยอยู่กำลังต้องการกำลังใจอยู่สามีกลับเป็นไงครับไม่สนเลย มันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้อง นะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นคนที่กลับบ้านนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อน ถ้าจะสุงสิงก็คือสุงสิงในตอนเช้าตอนกลางวันนะครับ แต่พอเวลามักริบแล้วเข้าบ้านพี่น้องนะเอาตามหะดีษนบีเลยนะช่วงยินพลุกพล่านนะครับเข้าบ้านก่อนมักริบนี่โตแล้วเป็นสามีแล้ว แต่มีอยู่วันหนึ่งพี่น้องสายโทรเข้าหาเพื่อนทุกคนเลยบอกว่าไง วันนี้ พร้อมที่จะร่อนนะพี่น้องมันนี้เป็นภาษาวัยรุ่นนะร่อนก็คือไปกินชงกินชาไปเดินเที่ยวกลางคืน นะอาจจะไปหาอะไรกินคุยกันตอนกลางคืนอันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรที่เป็นอบายมุขนะสังสรรค์นะครับเจอเพื่อนคุยกันบ้าง แต่เพื่อนเนี่ยแปลกใจพี่น้องว่าเอ๊ะร้อยวันพันปีเนี่ย นะเพื่อนเราคนนี้ไม่เคยออกมาเที่ยวกันเลย อยู่ดีๆวันนี้ทำไมเพื่อนของฉันเนี่ยออกมาเที่ยวล่ะแล้วก็เป็นคนนัดเองเลยพี่น้องพอมาเจอกันก็เลยถามนะเค้นหาความจริงว่าทำไมล่ะครับทำไมวันนี้ถึงออกมาได้วันนี้ทำไมภรรยาเนี่ยอนุญาต ปรากฏว่าความจริงก็คือว่าวันนั้นภรรยาป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลพี่น้องก็เลยได้โอกาสหนีภรรยาเนี่ยนะหนีการดูแลเนี่ยออกมาแต่เขาก็มีเหตุผลเล็กๆเหมือนกันนะว่าเขาอยู่เนี่ยนะภรรยาก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกเพราะว่าเขาไม่ใช่หมอเขาไม่ใช่พยาบาลแต่ฟังดูแล้วพี่น้องฟังแล้วมันก็เจ็บจี๊ดๆในหัวใจว่าแม้ว่าจริงว่าเราไม่ใช่เป็นหมอเป็นพยาบาลแต่เราเป็นสามีที่ต้องให้กำลังใจในยามที่ภรรยาของเราเป็นไงครับเจ็บไข้ได้ป่วย พี่น้องมันโรแมนติกไหมถ้าเกิด ในตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องหรือภรรยาเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยสามีจะเป็นคนเตรียมยาหายูกหายาให้เป็นคนเช็ดตัวให้เป็นคนดูแลต่างๆให้ นะแล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์กันมาแล้วนะครับ ถึง คู่รักพี่น้องที่เราอาจจะไปดูถูกดูแคลนแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งที่ คนใดคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยเขากลับดูแลกันอย่างดี ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนี่ก็คือสิ่งที่ชาวสลัฟได้กล่าวเอาไว้ว่าธาตุแท้เนี่ยให้ดูกันตอนที่ยากลำบากถ้าพูดง่ายๆเนี่ย ทั้งตังน้อยเนี่ยหรือเงินไม่ค่อยมีกับตอนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็คือตอนวิกฤตนั่นแหละ รักกันพี่น้องเหมือนเพื่อนนะพี่น้องลองมีสตางค์เยอะๆในเพื่อนเยอะนะลองวิกฤตดูสิเพื่อนค่อยหายไปทีละคนทีละคนเหมือนกันเหมือนกันนะครับการที่เรามีครอบครัวที่ สมบูรณ์ดีครบถ้วนดีเนี่ยมันก็ดีแต่วันไหนที่เกิดวิกฤตขึ้นมาในครอบครัวเนี่ยสามีภรรยาต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันฝากไว้ตรงนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์